ลูกหรือหลาน
ลูกสาวเอาดำ
ลูกสาวเพิ่น
เอาดำเฟื่อง หลาน ต่อ
อยู่โนนคูนน่ะบ่ โอ้ย โอ้ ที่ว่าเรียนหนังสืออยู่น่ะบ่ โอ้ย น้าก็พักอยู่ไอ้ทางเข้าอยู่โรงเรียนเด้
โอ้
ที่มันเลยไปนิดนึงมันเป็นร้านซ่อมรถนะ
อ๋อ
เออ ที่มันเป็นบ้านเช่าอยู่หั่นน่ะ เออ
ใกล้ๆ กัน
โอ้ย มาเด้อไผ ฮู้จัก ฮู้จักครับ สองคนน่ะดี เออ เพิ่นฮู้จัก ฮู้จักน้าเอกอยู่ เออ โอ้ย นึกว่าไผ ไอ้ดำนี่ ชื่อหยังนี่ล่ะ ชื่อหยัง
ชื่อเฟื่องค่ะ
เฟื่อง
เฟื่อง
เฟื่อง เออ ไอ้ดำแล้วมีลูกจักคน
มีสองคน
สองคน โอ้ ผู้ชายผู้หนึ่งกันบ่
แม่น
พอไปจ่ายค่าบ้านเช่าเห็นแต่นอนอยู่อู่อยู่ ขายของให้หน่อย โอ้ย พี่ดอกความละว่าได้ผู้ใด ลูกสาวไอ้ดำ เฟื่อง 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 อยู่ปีใดล่ะ อีหล่าอยู่ปีใดล่ะ
กำลังสิขึ้นปี 3
ปี 3 แล้วบ่ แม่น พี่น้อง นี่ล่ะ 10 อันดับสาวงามตลาดวัว ห้าคนแล้ว คนนี้คิดว่าติดหนึ่งในสาม <laughs> สิสู้สาวอุบลได้บ่เนาะเนาะ ฮะ สู้ได้ สู้ได้ สวย สวย สวยพี่น้อง เอาทอนให้หน้านะ สองขวด สองป๋อง
เอาไข่เบอร์ดี้สองกระป๋อง 50 บาท
ป๋องละ 20 ยายว่ะ ฮะ พี่น้อง ไป ขายของซะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ดำแล้วสิว่า ได้จักโตมื้อนี้ ได้จักโตครับ
หลายดอกฟ้ามื้อนี้ซื้ออยู่แปดเก้าโตเนี่ย
โอ้ แปดเก้า
ครับ เพราะว่าบ่ได้ซื้อหลายมื้อนี้ ซื้อแค่เต็ม เอาไปเต็มไอ้โควตาอยู่บ้าน
ครับ 102 กว่านะครับเนาะ
ครับ นี่ 23 24
เขียงเนื้ออยู่ช่องจอมพี่น้อง ส่วนมากลูกค้าก็เป็นเพื่อนบ้านครับ คนไทยแน่ เพื่อนบ้านแน่ มื้อนี้ได้แปดเก้าโต เป็นทั้งงัวงาม เป็นทั้งงัวอ้วน งัวเนื้อ แปดเก้าตัวแล้ว นี่ เขียง เมือกลับแล้ว
ครับ
<laughs> เดินทาง
ฝากรถเมือนำ เอาไปเจ้าของ
เดินทางปลอดภัย <laughs> เขียงเนื้อ ส่วนมากลูกค้าก็เป็นเพื่อนบ้านเฮาข้ามมาซื้อนำเนาะ
ครับ
เขียง
แต่ว่าอยู่ใกล้ซื่อๆ นะครับ
เออ ข้ามมา เขามาซื้อ ได้ระบายออก พี่น้อง ได้ระบายออกอะ แปดเก้าตัวก็ยังดี นี่
อันนี้มันเอามาโลด กันทรลักษ์ก็ได้
เออ พี่น้อง งัวหมันพี่น้องเอามา อยู่กันทรลักษ์
สมปอยก็ไป
โอ้ สมปอยก็ไป ไปพี่น้อง พาเบิ่งราคาเฮา พ่อใหญ่เอาเล่มามื้อนี้ ของใหญ่ๆ นี่ต้องมาหาพ่อใหญ่ ไง มีคนให้บ่แต่เช้ามานี่ หลานถามเลยมีคนให้บ่แต่เช้ามานี่
ให้อยู่
ให้เท่าใดหลานถามเลยนี่
เพิ่นให้43,000
โอ้ให้43นี่มันเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่เด้เนาะ
เป็นได้ เอาเพชรพอพันก็ได้ เอาไปคุ้นก็ได้
ปกติก็เห็นเอาแต่บามันมามื้อนี้คือได้เล่มามื้อนี้ งัวใหญ่หลายเลยพี่น้องพ่อพันธุ์ เขาให้43ใหญ่เสียวเท่าใดหลานถามเลย
เรา46
โอ้เอา46เขาให้43ขาดอยู่3,000งัวบ่ทันเฒ่าเด้พี่น้องนี่
โอ้ KFC
โอ้งัว3ปี ประมาณ150เล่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  หา ขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆพาเข้าไปข้างในพี่น้อง เล่ เอาเล่ตัวที่สองพี่น้อง ถามใหญ่แล้วล่ะใหญ่แล้วนั่งอยู่ อยากได้52เขาให้42นี่ครับ จินตนาการนะพี่น้องว่า140แต่เนื้อมีแต่เนื้อกับเนื้อแล้วนี่ โอ้42,000บ่ได้ชั่งกิโลผมก็เลยบ่ค่อย โอ้ราคามันขึ้นมันลงครับ เขาตีเป็นโตเลยได้42โลละ70 7 6 42โอ้600โล เขาตีใส่600โล70โลละ70เขาให้72นี่ เล่ตัวที่สองให้เบิ่ง เบิ่ง สายเนื้อก่อน บรรยากาศซื้อขายเบิ่งเพิ่นให้เท่าไหร่ เพิ่นจะให้ราคาบ่
ที่บ้านนี่ห้อง50,000พุ่นเนาะ
โอ้ยผู้
มันก็แม่นอยู่ดอกพี่น้อง ขายแพ็ค
ไงเขาให้บ่สองตัวนี่ร้านถามน่ะ
ให้62,000ครับ
คือตัวละเท่าไหร่ตัวละ 3
ตัวละ 30,000แต่ผมซื้อมา70,000แล้วบัดนี้สิขายให้เพิ่นอยู่ดอก
ขาดทุน8,000
แม่นสิขายให้เพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้สิเอา68,000
เขาให้30,000
แม่น
โอ้
มันก็ถืออยู่ดอกก็ถือโพด
ถูกลงเนาะใหญ่เนาะ
ถือมาก
30,000
มันก็ขายบ่ได้หรอกครับเพิ่นให้มันรูปหลายก็สิรูปให้อยู่หรอกรูปบ่หลายปานนั้น
พี่น้องงัวผู้เขาก็ซื้อขายกันคึกคักอยู่เด้ ร้อยน้อยนะครับร้อยบ่ใหญ่แฮง นี่ได้30,000เดี๋ยวจะคือเป็นตรงซื้อให้ครับ145พี่น้องเนื้อหนังดีหนังหนาอยู่ งัวก็อยู่บ้านเดี๋ยวผมเบิ่งแขวให้ บ้องก็บ้องบ่ได้นะครับพูดถึงว่าเนื้อครับ งัวบ่แก่หรอกครับงัวประมาณ2 ปีนี่ล่ะเบิ่ง ฟันแท้ขึ้นคู่หนึ่ง2 ปี เขาให้30,000ตัวนี้เขาก็ให้30,000นี่ มื้อนี้เบิ่งราคางัวผู้ให้หลายครับ ชาโลเล่ก็2 โต บามันอีก2นี่30,000ถูกลงกว่าเก่า ประมาณ2 ปีนี่แหละครับ145แล้วเบิ่งท้ายเห็นท้ายเต็มบ่ เต็มแน่อยู่เด้ พี่น้องได้ราคา วัวผู้9,500แยกลูก ประมาณ142 43นี่ เครื่องครบ 19,500เขามันเป็นหยังคือเป็นจังซี่มัน งานกับหยัง
ถอดออก
โอ้
หายสนิท
14,000หา19,500มีผู้ขันนำไต้ยาวดี
เชื่องครับ
19,500เออยืนเชิดยืนงามดีอยู่ หา 19,500ตัวนั้นสาวน้อยบ่นะ เท่าไหร่สาวน้อย
3,500
โอ้เป็นตุ่มหายแล้วเนาะ
ครับ รอยลำปีหายแล้วครับ
135สาวพร้อมสม 13,500
โอ๊ตครับ
เออ เพศดำหางดำขอบหูดำ ทำไตก็มีพี่น้อง13,500สองตัวพี่น้องว่าอยู่ขุขันครับ เบอร์ยังกับเบอร์
096ครับ
096
648
648
7956
7956เด้อพี่น้องขุขันอ่ะ12,000 12,000
12,000ครับ12,000
130 12,000มาเบิ่งงัวงามก่อน กันทะลัก
ตัวนี้14,000ครับ
โอ้โหตัว14,000เดี๋ยวเป็นตาซื้องัวหนาดี
ติดโบสมัดเราเนี่ยมัด
อ่างดี สมเงินอยู่ตัวนี้12,000ว่าจักเดือนนี่9 เดือน10 เดือนอะไรเงี้ย นี่ตัวนี้14,000โอ้ขาบนอีกขาโค้งๆ136 37นี่ครับ14,000มันเล็บบ่ได้เนาะ งัวสาวพร้อมสม บรรยากาศพี่น้องร้อยเลี้ยง14,000 14,000เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิลงแหละ เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าหน่อยๆอึ๊บ14,000ตัวนี้17,000
17,000ครับผม17,000 17,000
โอ้
โบสมาครับโบสมา
เครื่องครบเพื่อกันนะครับ
ทางโบสครับผม
นี่ เพศ
แดง
หางขอบหู
พ้นหางไง
น้ำไตขาดนิดนึงสมเงินอยู่ดอกเนื้อหลายดี
สนใจติดต่อครับ
นี่136 37ได้17,000ตัวที่สาม
สนใจติดต่อได้
งัวอยู่ไสครับนี่อยู่อำเภอไหนเบิ่ง
ว่าอยู่คุณหารครับ
โอ้คุณหารโอ้ขอบหูดำ
สำรองเกียรติ
โอ้น้ำตกสำโรงเกียรติ โอ้ทางไปกันท่อมออกปือใหญ่ตรงนี้ทางกลับบ้านผู้สิงห์พอดีพี่น้อง
ครับ
สำโรงเกียรติ
รับประกันขาทุกขาถอน
พี่น้องนี่สองตัวนี่เอาเป็นคู่ก็ได้ งัวงามคู่ราคา10,000 กว่าบาท นี่
ลดได้นิดหน่อยลดได้นิดหน่อย
งัวอยู่คุณหารครับ โอ้ต่อรองได้เนาะเพิ่นห้องไว้คือ ใหญ่เบอร์โทรเบอร์หยังก่อน
061ครับผม
061
062
062
5448
5448พี่น้อง
ในห้อยวิทย์
เอาขอบคุณหลายๆ
ครับผม
มันหมาน แม่ลูกมึงก่อน
ของเก่าเนี่ยมันมาของเก่า
<laughs> ไง
ของถือว่าเด้อถือแง่งมัน
สามตัวลอย
ถือกระถือ
ถือก็ถือ
โอ้ย ถือก็เก่า แม่ลูก8,500
บ่มันจะเอา8,000ว่าหั่น
โอ้ยอย่าห้องถือหลาย <laughs> ถือละห้องถือหลายยังถือลงไปไหน
อะไรสนะ
แม่ลูก8,000เขาให้เท่าไหร่กัน เจ็ด
7,600
โอ้ใกล้กันอยู่ เขาให้7,600แม่ลูก
โอ้ยหัวหน้าเอ้ย ซอย ไปนี่ก็
แม่ลูกมันสดดีนะ
ปั๊มลม
ลูกมันขี้งดีอยู่เด้ ลูกมันเมตรห้าแม่เนี่ยเมตรเศร้า เอาซื้อขายกัน
บ่ได้ซื้อหยังบ่ต่อบ่
แม่ลูก 7,600 บาท
คำบ่ร้อย รถอยู่นี่เนาะ
ได้9,200โอ้ ผู ลอยเลี้ยงมาซื้อวัวผูเด้พี่น้อง ในห้างก็ซื้อวัวผูกัน ว่า135 9,200 บาท ถอยลงเรื่องงวน 9,200อ้าวไทยเบิ่งหลากหลายราคา ประมาณ135ใหญ่แล้ววะ เสียดายงัวเด้ใหญ่แล้ววะตัวมันใหญ่ มันบ่มีเงินก็เลยได้ขาย โอ้ เปิดเทอมแน่ลงไฮ่ลงนาแน่ ร้อยเลี้ยงก็ซื้อวัวผูเด้พี่น้อง ไปใหญ่เอาไปส่งเขาล่ะ อยากได้14,500บีบผสม
บใบไม้ทอธง9760ที่จอดอยู่หน้าห้องน้ำให้ขยับรถด้วยนะคะเข้าออกไม่ได้ค่ะ
อย่างนี้คือบ่ขาย <laughs> แล้วตัวแม่ โหถามเขาให้แล้วอะไรพูดแต่เช้า มึงย้ายแล้วมาแล้วมาจาก <laughs> อันนี้ เลขมึงสิถามเราได้จักตัวแล้ว เราเป็นเคียงนะครับ พี่ ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
ไม่รู้อยากเป็น
โอ้แฟนเป็นคนซื้อ เขียงพี่น้องเขียง เขียงอยู่ช่องจอม 14,500โอ้คึมพี่น้องคึม มีแต่คนถามหาฝนมันห่อนหลาย <laughs> ได้ยาล่มครับ14,500ครับ เขาเพิ่นให้ราคาครับ 7,000พี่น้องเขาให้7,000ไทยแลนด์ เนื้อหลายพี่น้องแน่นเนี่ย งัวไทย งัวไทย
ว่าสิขายแล้วเอาไว้ให้
ไทย ชาลูเล่พี่น้องเบิ่งเลย แล้วก็บรามัน ราคาชาลูเล่ใหญ่ บรามันใหญ่
มันอยู่ข้างนอก ได้ลงแล้วเมื่อวาน อยู่หน้าเขา
7,000 บาท เออ อ้วนดีเลย นี่
เข้าใจกันแน่ บ่มีดอก คนสิบ่อยากขายกัน เอามาซื้อมาขาย อยากให้ขาย อยากให้ขาย
เนื้อหลาย
แต่ว่าสำคัญว่าผู้ใดสิได้ให้กัน
นี่อีกตัวหนึ่ง ไทยแลนด์
หาหลายคนแล้วนะ
เฮ้ย สิถามมึงตัวนี้เขาให้เขา เนื้อหลายเหรอ แขนดีดี
น้ำใจบ่เอา เอาน้ำเงินเดียวนี่ ตอนเราอยู่น้อยๆ เอาน้ำใจ หาเงินปีนั้น
โอ้ พี่น้องว่าน้ำใจบ่เอา เอาน้ำเงิน <laughs> น่าแล้ววะ น้ำใจบ่เอา เอาน้ำเงิน
น้ำเงินเดียวนี่
<laughs>
เลิกแล้วน้ำใจ
เท่าใดเขาให้นี่ คำถามนั่น
เขาให้ 8,000 ให้หมื่นก็ 8,000 แล้วเนาะ ถามว่าได้เท่าใด ได้ 8,000
เขาให้ 8,000 เนื้อหลาย ตัวขาว ขายแล้ว เท่าใดราคานั่น
ขาย 6,000 ครับ
โอ้ย 6,000 เล่ จูงไปทางน้ำตา
พันแล้วครับ เอาไปส่งเขาครับ สู้นะครับ
<laughs> เอาระวัง เออ ใหญ่แล้วว่าน้ำใจบ่เอา เอาน้ำเงินแล้วว่า
ตัวนี้เราว่าจักบาท
เอา หนา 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 หาพี่น้องเบิ่งราคาได้ขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ งัวถอยลงพอสมควร งัวลง งัวลง ฮ้องเลยพี่น้อง บรรยากาศ 17,000 เดี๋ยวเบิ่งสาวน้อยตัวนี้กัน ไง สาวน้อยตัวนี้เท่าไหร่นี่ นี่ เท่าไหร่ อุ้ย <laughs> แพงแท้ กับตัวไหน คู่กับตัวไหน
ตัวนี้เท่าไหร่นี่ 4,500
โอ้ 4,500 4,500 บาท เฮ้ย ตามไปเลี้ยงไว้เนาะไง เครื่องครบเด้ 4,500 เมื่อประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละครับ ตัวแม่เว้ย 4,500 อันตัวเถิกบ่ขายคู่กัน
เออ บักแม่
ตัวไหน ตัวลายบ่ เท่าไหร่คู่กันน่ะ
9,000
4,500 ตัวนั้น 4,500 ตัวนั้นเป็น 4,700 แม่นบ่
เอ๊ะ
4,700 บ่
4,500
อ๋อ 4,500 คือกัน โอ้ เดี๋ยวเลย โอ้ นี่ก็ 4,500 ซื้อใส่กันสองตัว สาว 4-5 เดือนนี่ครับ ตัวละ 4,500 ขายใส่กัน หาพี่น้องบรรยากาศท้ายคลิปเลยเด้อ เดี๋ยวสรุปให้นิดนึง งัวผู้พอได้ขายครับ งัวผู้ งัวผู้หน้าไทยๆ อ้วนๆ หนังนั้นหนานะครับ งัวผู้นี่มาแฮงครับ ตลาดนี่ สำหรับนัดนี่ งัวหมันบ่ปานใด งัวผู้หน้าไทยๆ หูสั้นๆ ครับ เนื้อหลายๆ นี่ ใต้หมื่นนี่ยังขายดี หรือว่าหมื่นน้อยๆ ก็ได้ครับ มีโอกาสสิมาให้ใหม่พี่น้อง